วันที่ สิบหก มีนางวดที่ สี่สิบเอ็ด นะคะเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเด่นเลขหนึ่งค่ะเลขเจ็ดค่ะแล้วเลขแปดค่ะ
อืม ว้าว
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ นะคะโค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้
เขียนวันที่ เขียนวันที่มีนาหกมีนาเนาะ หกมีนาแล้วเธอเมื่อไหร่จะมีเรา
ขออ้วกขออ้วกหน่อยได้ไหม
ฮะ อ๋อเหรอ
อยากจะสำลอก
เธอนี่หมายถึงใครก็ไม่รู้นะที่นั่งอยู่แถวๆเนี้ย นะอ่ะนะคะ
อ่า มาครับมาครับของแรก
งวดที่ สี่สิบเอ็ด นะคะสิบหก มีนา
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าสิบหก มีนา แล้วเธอเมื่อไหร่จะมีเรานี่นะฮะบางคนบอกว่ามีนาแล้วมีนาคมแล้วเมื่อไหร่จะมีนายกคนใหม่
นายกอบตเออ
อ่ะ นะคะ อ่ะแคปไปค่ะเด่นหนึ่งเจ็ดแปดค่ะถ้าหนึ่งมาดิฉันไม่ชอบหนึ่งหนึ่งไม่ชอบหนึ่งศูนย์ไม่ชอบหนึ่งสองไม่ชอบหนึ่งสามชอบหนึ่งสี่ค่ะไม่ชอบหนึ่งห้าไม่ชอบหนึ่งหกไม่ชอบหนึ่งเก้าค่ะไม่ชอบหนึ่งเจ็ดค่ะนะคะชอบหนึ่งแปดหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดค่ะ โอเค ถ้าหนึ่งมานะดูวิธีการดูอย่างนี้นะถ้าชอบหนึ่งก็เล่นหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดหนึ่งสี่เพราะอะไรพี่เดย์เพราะเป็นงวดที่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดก็เลยต้องหนึ่งสี่ไว้ด้วยนะคะหนึ่งสี่ไว้ด้วยนะคะโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
อืม
นะคะต่อมานะคะถ้าเจ็ดมานะคะบอกว่าเด่นเจ็ดใช่ไหมคะวิธีการดูดูอย่างนี้ค่ะเวลาทอฝันเขียนอย่างงงนะคะ ถ้าเด่นเจ็ดถ้าจะวิ่งเจ็ดก็เจ็ดสองค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่ชอบเพราะเป็นเลขที่ออกยากแต่เจ็ดสามคงไม่ออกซ้ำแล้วเนาะเจ็ดสามนานๆออกทีนะคะ
อืม
นะก็เลยไม่เขียนเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ไม่น่ามาแล้วแหละมันมาบ่อยแล้วเจ็ดศูนย์น่ะ
อืม
แล้วเจ็ดสองเจ็ดสี่เอ๊ะเจ็ดสี่พี่เดชก็ชอบนะแต่ทอฝันไม่ชอบค่ะก็เลยเขียนเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดแปด
อืม
หรือจะการเจ็ดสี่ก็ได้มันก็เป็นเลขที่น่าสนใจนะเจ็ดสี่นะ
อืม
แต่ว่ามันก็ ไม่เขียนดีกว่าถ้าใครจะซื้อเจ็ดสี่ก็ซื้อไปแต่ทอฝันไม่เขียนเพราะว่าเดี๋ยวดูปิงปองอีกทีนึงนะคะว่ามันมีไหมมันมีเลขสี่มันมีเลขเจ็ดไหมเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะคะแต่ก็เป็นไปได้นะเจ็ดสี่เพราะว่างวดที่สี่สิบเอ็ดไง
อืม อืม
ก็แบบว่าเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดได้ตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ดสี่ได้นะเขียนกันไว้ก็ได้อะ
อืม อืม
เพราะงวดที่สี่สิบเอ็ดไงมันก็อาจจะเป็นเจ็ดสี่ตรงๆเลยเจ็ดสี่สี่เจ็ดอะว่าจะไม่เขียนก็เขียนเพราะว่ามันสังหรณ์เลขงวด เพราะว่าอย่างงวดที่สามสิบเก้าออกสามสิบเก้าตรงๆเลย
อืม
งวดที่สี่สิบเอ็ดอาจจะออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วออกเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
นะคะถ้าเจ็ดมาก็มาตามนี้อะถ้าไม่ชอบหนึ่งไม่ชอบเจ็ดนะคิดว่าแปดจะมาใช่ไหมคะก็วิ่งเลยค่ะแปดหนึ่งหมายถึงว่าวิ่งไปซื้อ
ครับ
ล๊อตเตอรี่หรือซื้อล๊อตเตอรี่ให้มันครบทุกตัวกลับไปกลับมาแปดหนึ่ง แปดสองไม่น่าออกนะแปดสามเพิ่งออกไปจะออกอีกไหม
อืม อืม
มันออกสามแปดไปแล้วจะออกออกมาเป็นแปดสามก็เป็นไปได้นะคะแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าค่ะแปดสี่นานๆออกทีสิบปีออกทีนะแปดสี่มันเพิ่งเพิ่งออกไปไม่กี่งวดก็เลยไม่ได้เขียนแปดสี่เพราะมันมาเหมือนดาวหางฮันเล่
อืม ครับ
ยี่สิบสามสิบปีมาทีนะดาวหางอะเนาะนะคะก็ก็เลยไม่เขียนแปดสี่นะเพิ่งออกไปแล้วไปปีที่แล้วป่ะหรือต้นปีนี้ แปดสี่อ่ะ
ครับ
ไปปีที่แล้วนะคะซื้อแปดหนึ่ง แปดสามถ้าถ้าถ้ามั่นใจนะว่าตัวเดิมจะมาก็ซื้อแปดสาม สามแปดกันไว้ได้เพราะมันเป็นเลขที่ออกบ่อยเหมือนกันนะคะแล้วแปดห้าออกบ่อยค่ะแปดห้า แปดหก แปดเก้าแล้วก็แปดเจ็ดค่ะ ตามนี้ค่ะโค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะไม่รับประกันผลเพราะยังไม่ได้หมุนปิงปองต่อให้หมุนปิงปองแล้วก็ไม่ได้รับประกันผลอยู่ดีนะคะเออแคปค่ะ ชอบเลขอะไรคะขอดูคอมเมนต์หน่อย
อ่า มันไม่ไหน
คนบอกเลขเยอะก็ไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะก็เอาตัวที่ชอบแต่ทอฝันเพิ่งมาเขียนเจ็ดสี่ไว้เพราะว่ามันเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด ชอบเลขอะไรคะ อ่าชอบเลขอะไรคะ ปิงปองนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะไม่ได้บังคับให้เชื่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูหมุนปิงปองอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับผม อันนี้เป็น เลขโค้งแรกนะครับเลขโค้งแรกจากคุณทอฝันนะครับยังไม่ได้หมุนปิงปองนะครับยังไม่หมุนปิงปองแต่คร่าวๆนะครับว่า ชอบแบบนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมแต่ชอบแบบนี้นะครับก่อนหมุนปิงปองนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมนะ
เดี๋ยวฟอฝันตังหงิดตังหงิด
ว่า
ว่าจะมีมีในนี้แหละ อยู่ในนี้แหละ
ถ้ามีในนี้ก็สบายครับเพราะว่า
ตังหงิดตังหงิด
มันมีเลขที่ผมซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วนะ
อ่ะแล้วตกลงวันนี้จะโชว์ไหมคะลอตเตอรี่เนี่ย
จริง โชว์เฉพาะที่โชว์ในในนี้ก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับโชว์เฉพาะที่โชว์ในนี้ก่อนเพราะ
อืมมันมีใช่ไหม
เราไม่ได้คุยกันนะครับเราไม่ได้คุยกัน
มีมีเหมือนกันที่ซื้อมา
ว่า ผมซื้อลอตเตอรี่มาทอฝันบอกถามพี่เดย์ซื้อเลขอะไรมาไม่ได้คุยกัน
เหลือประมาณเจ็ดนาทีจะหกโมงค่ะ
ไม่ได้คุยกันเอ่อมันมีเลขที่ผมซื้อในนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย
ถ้า
นะครับครึ่งหนึ่งมีเลขในนี้
อืม ที่ตรงกัน
ใช่ครับอ่ะเผยลอตเตอรี่นะครับที่มีอยู่
พี่เดย์อ่ะต้องมีเจ็ดสี่แน่นอนพี่เดย์ซื้อเจ็ดสี่มาสิบงวดแล้วก็เห็นออกเลยเจ็ดสี่
ก่อน เออเดี๋ยวมันก็ออกซื้อไปเถอะ
อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะเพราะว่าทอฝันเขียนตัวสีแดงไว้ไม่แน่นะท่านผู้ชมเจ็ดสี่อาจจะมาตามเลขงวดเพราะว่างวดที่สี่สิบเจ็ดเลขคล้ายกัน
<laughs> อ่า อ่าเหมือนเปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม E S น่ะเออ
ใช่ นะก็สี่เจ็ดสี่หนึ่ง
พูดไปเรื่อยเราเออ
สี่เอ็ดสี่เอ็ดออกเสียงมันอะไรอะสี่เอ็ดสี่เอ็ดก็คือ
เออ
สี่เออ
อ่ะ นะ
ง่ายๆ
เอาละมีเลขในนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาบอกเลข
ไม่แน่นะไอ้เจ็ดสี่ที่พี่เดย์ตามมาสิบกว่างวดแล้วเนี่ยไม่ออกมาแล้วออกงวดนี้
หนึ่ง
ออกงวดที่สี่สิบเอ็ดนี้เลยนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดผมบอกเจ็ดเลขนี้ก่อนนะ
โอเคเบาๆ
ผมบอกเจ็ดเลขนี้ก่อนอ่าซึ่งจะบอกนะครับ
โค้งสุดท้ายดีกว่า
ของสุดท้าย นะครับจะบอก
เพราะบอกไปเดี๋ยวคนไม่ได้ดู
อ่าจะบอกครั้งหน้าซึ่งครั้งหน้านะครับเราจะมาไลฟ์สดไลฟ์สด
วันอาทิตย์
ไลฟ์สดว่ะเฮ้ยเราจะมาไลฟ์สดกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับสิบสี่มีมีนาเราจะมาบอกกันว่า เนี่ย เลขเนี้ยคือเลขอะไรนะครับ
โชว์ก่อนหวยออกด้วย
ซื้อก่อนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับเอาละเลย
หนึ่งสี่ตามเลขงวดเลยงวดที่สี่สิบเอ็ด
หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสี่และก็สี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่และหนึ่งสี่นะครับชอบมากนะครับ เจ็ดสี่
อืม
นะ
ซื้อทุกงวด
เยาวรุ่นเจ็ดสี่
เยาวรุ่นนะคะเจ็ดสี่
อ่าเจ็ดสี่เยาวรุ่นนะด้วย นะสี่เจ็ดด้วย ขอให้ปังปุริเยนะครับเจ็ดสี่และสี่เจ็ดนะเออ แปดเจ็ด นะครับแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดนะครับและเจ็ดแปดนะครับช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับอันนี้ซื้อไว้ห้าหกใบเนี่ยแหละประมาณนี้ หกเจ็ด นะครับ หกเจ็ดนะครับเจ็ดหกนะครับอ่าเป็นเลขพี่น้องเมื่อกี้แปดเจ็ดเจ็ดแปดก็เลขพี่น้องอันนี้หกเจ็ดเจ็ดหกก็เลขพี่น้องเช่นเดียวกัน
มีที่ทอฝันเขียนหมดเลยนะนี่
เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดและก็เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าทำไมผมถึงซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพราะมันเป็นเลขที่ออกบ่อยที่สุด เพราะมันเป็นเลขที่ออกบ่อยที่สุดเป็นเลขสองตัวที่ออกบ่อยที่สุดในรอบสิบห้าปีดังนั้น อะไรที่เป็นสถิติอะไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในการออกมากที่สุดจึงมีแนวโน้มอันนี้อันนี้เป็น ความเชื่อไม่ใช่ไม่เรียกว่าความเชื่อสิอันนี้เป็น
สถิติไง
สถิตินะครับส่วนบุคคลที่ผม เก้าเจ็ดนะครับผมเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดนั่นเองนะครับคู่เลขที่ ที่หกนะครับก็คือหกแปดนะครับ หกแปดนะครับหกแปดและแปดหก นะครับหกแปดและแปดหกท้ายนะครับก็คือ แปดเก้า นะครับ แปดเก้า ครับเลขแปดเก้าและก็เก้าแปดนะครับนี่คือเลขพี่น้องเก้าแปด นะครับซึ่ง เก้าแปดแปดเก้าก็เป็นสถิติที่ออกบ่อยที่สุดไม่แพ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับเก้าแปดแปดเก้านะครับปีที่แล้วเนี่ย ผมถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยถูกลอตเตอรี่เนี่ยเก้าแปดแปดเก้า สองงวดด้วยกันก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนากับสิบหกกันยาหกสามเนี่ยผมจำได้อะไรที่ผมถูกลอตเตอรี่ผมจะจำได้ เลขอะไรเนื่องจากวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับเวลาหมดแล้วสมควรแก่เวลานะครับคุณทอฝันมีอะไรฝากถึงลูกเพจไหมครับ
ฝากให้ติดตาม
<laughs> ครับ
กันต่อไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในน้องว่าน้องเพชรกล้ามีจริงแล้วก็ฝากลุ้นกันด้วยว่าปิงปองเซตใหม่นะคะจะแม่นหรือจะไม่แม่นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องลองสักประมาณงวดเดียวก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะใช้ได้ไหมต้องลองสักประมาณสามงวดถ้าสามงวดนี้แบบไปคนละทิศคนละทางเลยไม่สามารถเอามาโยงได้เลยว่ามันเป็นเลขที่น้องให้ก็ต้องกลับมาใช้เซตเก่าเพราะเซตเก่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะมีเลขที่เอามาโยงเอามาตีความแล้วมันก็ยังถูกกว่าซึ่งเซตใหม่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีเลขอะไรเลยแต่จับแปดเจ็ดบ่อยเหลือเกินเนาะ
ครับ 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 ครับ
จะมาจะมาจริงไหมเนี่ย
ในวันเสาร์เออในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่
อาทิตย์หน้าไม่ใช่วันเสาร์นะคะ
วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับ ไม่ใช่วันเสาร์นะครับเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะคะ
อาทิตย์ที่สิบสี่นะครับเราจะมาโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามแล้ว
โค้งสุดท้าย เอาละหนึ่งสี่สี่หนึ่งอาจจะมาแล้วแหละตามเลขงวดเป๊ะเลยกิ๊ดกิ๊ดเหมือนงวดที่สามเก้าอ่ะสามเก้ามาเป๊ะเลยเออ
<laughs> เนาะ นะครับก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับมีโชคมีลาภถูกหวยรวยๆนะครับผม
ใช่ ลาไปกับภาพนี้นะคะใครไม่ได้แคปแคปเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย